กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุดขอเป็น ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำและเป็นพรรคระดับสองซึ่งมีคะแนนที่ต่างกันเพียงสิบคะแนน ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ได้นะครับคือสิบสี่ตำแหน่ง พรรคก้าวไกล บวกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็น สิบสี่บวกหนึ่ง เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ทางพรรคเพื่อไทยเองก็เสนอ ว่าเพื่อไทยเอง สิบสี่บวกหนึ่ง หนึ่งนั้นคือประธานฝ่ายเป็น เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานรัฐสภานั่นเป็นข้อเสนอเบื้องต้นที่ได้นำเสนอไป ทางก้าวไกลเองก็รับไปพิจารณานะครับหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ทางกรรมการบริหารหลังจากฟังคณะกรรมการเจรจาได้นำเสนอแล้วเนี่ย กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุดขอเป็น ของพรรคเพื่อไทย
ณวันที่ กกต.ได้ประกาศผลเรียบร้อยวันนั้นควรจะเป็นวันที่มีจุดเริ่มต้นของการเจรจาให้จบ ทั้งกระบวนการ แล้วก็วันนี้ที่ประชุมอย่างที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ท่านรองหัวหน้าพรรคกับท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยได้ชี้แจงให้ทราบก็คือว่าวันนี้เราไม่ได้ลงมติแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมเห็นเป็นเอกภาพ ก็ก็คือว่าเรามีเจตจำนงแบบนี้ให้คณะผู้ไปเจรจาเนี่ยได้เอาเจตจำนงของกรรมการบริหารและเจตจำนงของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราทั้งหมดเนี่ยไปผมกับท่านเลขาประเสริฐก็จะหยิบเอาข้อสรุปอันเนี้ยไปพูดคุยกับคณะเจรจาจากฝ่ายก้าวไกลวันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าที่พรรคเพื่อไทย ก็เรายังคาดหวังว่าการคุยกันจะให้เกียรติซึ่งกันและกันและจะใช้เหตุใช้ผล เราก็หวังว่ามันจะราบรื่นและก็จะช่วยกันสามารถจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยร่วมกันให้สำเร็จเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเร็ว